อ้าว วันนี้พี่วัวควายขึ้นรถ Trailer ไปไหนเนี่ย โอ้โห รถ Trailer สีฟ้าแดงสวยสดใสมากเลย ไปเราไปดูกัน บูน บูนไปไหนเนี่ย ไปเที่ยวไหน บูน โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออ นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห เรามาอยู่ที่สวนส้มนี่เอง พี่วัวพี่ควายมาเที่ยวสวนส้มเหรอเนี่ย ว้าว สุดยอดเลย เออถอยหลังแล้วจอดดีๆ เอือ ไปเดินเล่นเที่ยวสวนส้มกันดีกว่า ไป เออ พี่วัวพยศ พี่ควายล่ะรอพี่ควายด้วย ไปเที่ยวเดินเที่ยวกัน โอ้โห เดินเล่นสนุกเลย อ้าวแยกทางกันแล้วพี่วัวพี่ควาย โอ้โอ้โอ้พี่ควายหงายท้องจ้า งั้นเดี๋ยวพวกเราสองตัวขอเวลาไปเที่ยวเล่นที่สวนส้มก่อนนะ เดี๋ยวไปชิมส้มก่อนว่าส้มอร่อยหวานขนาดไหน บ๊ายบายจ้า